ก็สวัสดีช่วงสายๆนะครับผมอยู่กันที่แสนสุขนะครับ โค้งกม115นะครับผมก็มาชมขบวนรถธรรมดาที่283นะครับ กรุงเทพจุกเสม็ดนะครับผม ตอนนี้ก็ 9:55 นาทีตามเวลานะครับ ผ่านไปขบวน283กรุงเทพจุกเสม็ดนะครับผม ไม่รู้วันนี้ 919 920นะครับผมวันนี้นะครับมีมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เห็นเลื่อนเมื่อวานก็เลื่อนมาวันนี้นะครับผม ไลฟ์ไว้เฉยๆนะครับไม่มีอะไรครับ ถนนครับ สวัสดีครับ 919 วิ่งไหมครับเนี่ย วันนี้ ครับผม ดักอยู่แสนสุขครับ ก็สวัสดีช่วงสายๆ นะครับผม อยู่กันที่แสนสุขนะครับ โค้ง กม. 115 นะครับ ผมก็มาชมขบวนรถธรรมดาที่ 283 ครับ กรุงเทพจุกเสม็ดนะครับผม ตอนนี้ก็ 9 นาฬิกา 55 นาทีเวลานะครับ 557 856 วันนี้มี 557 856 นะครับ 556 ด้วย
ฮัลโหล
919 วิ่งปะเนี่ย
รถอะไร
เอ้า กรุงเทพพัทยาไง ก็เลื่อนตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะ ก็ว่าจะมาวิ่งวันนี้ของบางกอกกล๊าสอะ
เออ
รอยัลบลอสซัมอะ
ไม่รู้สิ มีด้วยเหรอ
มี ก็ในปลลมันวิ่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วเขาเลื่อน วันนี้เสียอะไร วันที่ 12 แล้วก็ 13 แต่ตามจริงวิ่ง 11 แล้วเขาเลื่อนไง แล้วเห็นในปลลก็เปลี่ยนแล้ว ทีนี้ก็แบบ ก็มาดัก มันออก 9 โมงอะ ยังไม่เห็นมีอะไรเลย ในระบบก็ไม่เห็นมีวิ่งเลย
ไม่มีมั้ง
แต่ว่าเมื่อเช้าก็เห็นริ้วมันจอดอยู่หัวลำโพงขึ้นในระบบอยู่นะ 919 อะ
เดี๋ยวดูแป๊บเดียว อ๋อ มันแล้วเขาไม่
ของบางกอกกล๊าสกรุงเทพพัทยา
ไม่รู้ว่าไม่มีในระบบ
เออ แล้วยังไงอะเนี่ย
ว่าสิไม่มีใบ ถ้ามีเขาคงส่งใบกันสิ พวกในกลุ่มอะ
กี้นะมีใบอยู่ ปลลอะก็มีใบอยู่ มีใบเลื่อนแล้วก็มีใบวิ่งเวลารถน่ะออก 9 โมงอะ ก็ถึงแสนสุขตอน 11 โมง แต่ก็ไม่เห็นมัน ไม่เห็นมีในระบบเลย หรือว่ายกเลิกไปอีกแล้ว ก็วันนั้นก็ตามจริงจะวิ่ง 11 ใช่ป่ะ แล้วก็แจ้งปลลมาวิ่งวันที่ 12 แทน ค้างคืนแล้วกลับวันที่ 13 ไง
เหรอ ไม่น่ามีอะ มีแล้วก็ลองเข้าดู
เออ ในกลุ่มก็ไม่เห็นมีบอก ยกเลิกหรือเปล่า
ในกลุ่มไหน
ก็ในกลุ่มที่ส่งมากันนี่แหละ ก็บอกว่ามาห้าคัน
ปึ๊บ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 ในกลุ่มรถไฟสายตะวันออกปึ๊บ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 
ในกลุ่มเราไม่มีหรอก เพิ่งมารู้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มีไม่มี ไม่เห็นมีอะไรอ่าน
เออ
เออ
เหนื่อยไม่วิ่งมั้งเนี่ย
เออเมื่อแต่ว่า ถ้าได้ข่าวไอ้ทีนาจะกลับ บอกมาด้วยนะ
เอ้ากลับแล้วไม่ใช่เหรอ5114อ่ะ ยังไม่กลับเหรอ
กลับตอนไหนเมื่อคืนเหรอ
เอ้า ก็ไหนบอกมันกลับมาตั้งแต่วันไหนเลยมั้ยหรือว่ายังไม่ได้กลับเหรอ ยังอยู่มักกะสันอยู่เลยเหรอ
จอดอยู่เมื่อวานก็จอดอยู่
เออแสดงว่ายังไม่กลับ ก็เห็นบอก5114จะกลับมาแล้ว ก็ยังไม่เห็น ถ้าเห็นเด็กที่มัน
ยัง
รู้ๆมันก็ต้องบอกแล้วแหละ กลุ่มนี้เด็กรู้มากกันเยอะ
โอเคโอเคโอ้ยวัดซ้ำอะไรไม่เห็นมีข่าว
เออ แล้วส่งปลอไปให้ดู
เออเออ
โอเค อะไร519นะ มีใครรู้ไหมครับว่า919นี่วิ่งหรือเปล่าครับผม 919กรุงเทพพัทยาครับ เรายอบอสซัมนะครับ วิ่งหรือเปล่าไม่รู้ ผมก็มาดักก็เห็นเลื่อนบอกว่าเป็นวันนี้ ผมก็มารอ ก็ไม่เห็นมีในระบบวิ่งเลย ตกลงคือยังไงเนี่ย ยกเลิกไปแล้วมั้งเดี๋ยวผมเข้ามาใหม่นะครับ